สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่าประวัติของไดโนเสาร์แล้วกันนะครับ คือไม่มีอะไรให้ทำแล้วครับ มาเล่าประวัติไดโนเสาร์ก่อน ตัวแรกที่ผมจะทำก็คือ T-Rex นะครับงั้นไปฟังกันเลยครับ T-Rex เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อ ที่เป็นราชาแห่งยุคไดโนเสาร์ มีแขนที่สั้นมาก ส่วนขานั้นมีขนาดที่ใหญ่ มันนั้นเป็นสัตว์กินเนื้อที่ล่าสัตว์ที่อ่อนแอกว่าเป็นอาหาร มันนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในยุคครีเทเชียสตอนปลาย เป็นสัตว์ที่อยู่ในอเมริกาเหนือและสูญพันธุ์ไปแล้ว T-Rex มีความยาว 15 เมตร สูง 5 เมตร น้ำหนักของมันนั้น 7 ตัน มันเป็นไดโนเสาร์ยอดฮิตที่ฮิตที่สุดในโลกเลยครับตอนนี้ มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ตัวใหญ่มากๆ เป็นญาติกับไก่ในปัจจุบัน คนเราก็กิน KFC กันนะเนาะ ซึ่ง KFC นั้นมันคือ T-Rex แรงกัดของมันมีตั้ง 35,000 นิวตัน ซึ่งเป็นไดโนเสาร์ที่กัดได้แรงที่สุดในโลก มันนั้นเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่กัดได้แรงที่สุดนะครับ อย่าไปยุ่งกับมันเลย มันกัดแรงมาก T-Rex กัดไดโนเสาร์ไปแล้ว2ตัว คือไทรเซราทอปส์กับเอ็ดมันโตซอรัส เอ็ดมันโตซอรัสโดนกัดที่หาง ส่วนไทรเซราทอปส์โดนกัดที่แผ่นฟิลนะครับ ซึ่ง T-Rex ก็โหดมากๆเลยครับ และผมก็ชอบมันด้วย การกินของ T-Rex T-Rex จะโยนเหยื่อขึ้นฟ้าและให้เหยื่อนั้นตกลงปากของมัน อย่าทำกับไดโนเสาร์ตัวใหญ่นะครับ T-Rex เดี๋ยวมันจะอ้วนเอา จุดเด่นของ T-Rex นั่นก็คือแรงกัดแขนที่เอาไว้ฉีกคนได้ทั้งคน ขาหางและลำตัวที่มีขนาดใหญ่ครับ เป็นไดโนเสาร์ที่วิ่งไม่ค่อยเร็ว วิ่งเร็วสุดได้แค่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไดโนเสาร์ตัวนี้ไม่เคยเจอกับสไปโนซอรัส ก็เพราะสไปโนอยู่แอฟริกาครับ ผมเกือบจะพูดเป็นอเมริกาอยู่แล้ว คือเจ้า T-Rex เป็นไดโนเสาร์ที่กัดได้แรงที่สุดในโลกเลยครับ เป็นสิ่งมีชีวิตที่กัดแรงมาก แรงกว่าสิงโตนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครอยากให้ผมเล่าประวัติไดโนเสาร์ตัวไหนอีก ก็รอติดตาม part หน้านะครับ bye